สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ เก้า แปด สอง หนึ่ง เจ็ด ค่ะ และเลขเด่นของเรา แปด กับ เก้า มาทำงานข้างบนทั้งสองตัวนะคะ และมีเลขจับคู่ แปด สอง ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลักสิบล่างได้แก่เลขหนึ่งบวกด้วยเลขเก้าตามสูตร หนึ่งบวกเก้าได้สิบนะคะ เราจะนำเลขศูนย์ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็คือเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ศูนย์กับหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่าและแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ คือเลขหนึ่ง